วันนี้เนี่ยเราจะได้มาพูดถึงคำคำหนึ่ง คือคำที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ที่สถานที่ราชการแห่งหนึ่ง เขาเขียนตัวใหญ่ๆเลย เขียนว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เพื่อให้คนของเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ใช่เอาแต่สอนอย่างเดียว ความมุ่งหมายก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเอาแต่สอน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 แต่ไปทำตัวอย่างที่ดีให้เห็น แต่คำคำนี้เนี่ยเมื่อพูดออกสู่สากลเนี่ย มันทำให้ คนทั่วไปเข้าใจว่า ต้องทำตัวอย่าง เพราะตัวอย่างมันมีค่ากว่าการสอน คล้ายๆว่า ต้องทำให้เป็นรูปธรรมออกมา เพราะตัวอย่างมันมีค่ากว่าคำสอน อันนี้เรามาวินิจฉัยว่ามาวิเคราะห์ดูว่า จริงหรือเปล่าคำกล่าวนี้ มันมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ออกจะชัดมาก นี่เราเรียนนักธรรมกันมาก็พอจะ เห็นตัวอย่างนี้กันมา ว่าวันหนึ่ง สมัยที่พระสารีบุตรตอนที่ยังเป็น อุปดิสสะอยู่เนี่ย ออกศึกษาธรรมแสวงหาโมกขธรรม วันหนึ่งท่านไปเจอพระอัสสชิเข้า ท่านเห็นการเดิน การก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง การทรงสังฆาฏิอะไรเนี่ยของพระอัสสชิแล้วเห็นว่ามันน่าศรัทธาเลื่อมใสเต็มไปด้วยความสำรวม ท่านศรัทธามาก ท่านเห็นได้อย่างว่าตัวอย่างได้แค่ศรัทธาเท่านั้น แต่เมื่อพระสารีบุตรมาบวชบุปดิสะมาบวชเป็นพระสารีบุตร บรรลุธรรมเพราะว่า เขานั่งฟังพระพุทธองค์แสดงธรรมะ แก่ทีฆนคะ เรื่องเวทนาปริคหสูตร และพระสารีบุตรก็บรรลุธรรม ที่ตรงนั้น นั้นจะเห็นได้ว่า ตัวอย่างที่ดีได้แค่ศรัทธา แต่คำสอนที่ดีทำให้บรรลุ สิ่งสูงสุด ในสัจจะนั้น นั้นเราจะกล่าวว่า คำสอนที่ดี แต่ไม่ใช่ก็ไปเราจะกล่าวว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนี้ไม่ได้ ตัวอย่างก็ทำด้วยแต่สอนก็สอนด้วย ตัวอย่างก็ให้ประโยชน์ระดับหนึ่งคำสอนก็ให้ประโยชน์อีกระดับหนึ่ง ทำทั้งสองอย่าง เราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าตัวอย่างไม่ดีตัวอย่างก็ดี แต่อย่าได้กล่าวว่ามีค่ากว่าคำสอนเท่านั้น มันจะมีค่าหรือไม่มีค่าต้องมาดูที่ว่า ให้ผลแก่คนผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่จากตัวอย่างที่ได้กล่าวมาเนี่ยพระสารีบุตรบรรลุอรหันต์ เพราะได้ฟังพระพุทธองค์แสดงเวทนาปริกสูตรโปรด ทีฆนขะ นั้นจะเห็นว่าคำสอนมันมีความลุ่มลึกและสามารถเปลี่ยน ทิฏฐิของคน จากคนที่มีความเห็นที่ อยู่ระดับหนึ่งเปลี่ยนไปให้เกิดความเห็นความรู้อีกระดับหนึ่ง จนปล่อยวางจิตใจเป็นอยู่อย่างปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง นั้น จะกล่าวเป็นสากลไม่ได้แต่ถ้าไว้สำหรับ หน่วยงานหรือว่าสถาบันอะไรเนี่ย ก็ต้องมีตัวอย่างก็ก็ว่ากันไป แต่อย่าได้กล่าวว่ามีค่ากว่าคำสอน เพราะว่าคำสอนนั้นไม่รู้ว่าคำสอนในระดับไหน จะมีค่ามากกว่ากันได้อย่างไร นั้น คลิปนี้ก็คงจะพูดคุยกันไว้แค่นี้ เพื่อชี้ให้เห็นว่าอย่าด่วนยืนยันลงไปว่า ตัวอย่างดีกว่าคำสอน เพราะว่าตัวอย่างก็ให้ผลระดับหนึ่ง คำสอนก็ให้ผลอีกระดับหนึ่งมันต่างระดับกัน นั้นก็ขอยุติไว้แค่นี้ ขอให้ทุกท่านประสบความสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานตลอดไป